ในช่วงที่อากาศร้อนระอุเช่นนี้ หลายคนที่จำเป็นต้องจอดรถไว้กลางแดด ก็มักจะยกก้านปัดน้ำฝนขึ้นด้วย เนื่องจากเข้าใจว่าจะช่วยยืดอายุก้านปัดให้นานขึ้น แต่ความเป็นจริงแล้วเป็นเช่นนั้นหรือไม่ วันนี้เกมมี่ทีเด็ดมีคำตอบครับ เกมมี่ทีเด็ด เกมมี่ทีเด็ด ความร้อนเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ยางปัดน้ำฝนเสื่อมสภาพ ยิ่งร้อนมากยิ่งเสื่อมสภาพไว แต่หากมีความจำเป็นต้องจอดรถทิ้งไว้กลางแดดจริงๆ การยกใบปัดน้ำฝนขึ้นนั้น จะช่วยชะลอการเสื่อมสภาพได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เนื่องจากใบปัดน้ำฝนจะค่อยๆเสื่อมสภาพอยู่แล้ว ไม่ว่าจะยกก้านปัดขึ้นหรือไม่ก็ตาม สุดท้ายแล้วก็หนีไม่พ้นข้อเท็จจริงที่ว่า ใบปัดน้ำฝนจะต้องเปลี่ยนทุก หนึ่งถึงสอง ปี เพื่อให้มีประสิทธิภาพการปัดน้ำฝนสูงสุด ดังนั้นการยกใบปัดน้ำฝนขึ้นขณะจอดรถทิ้งไว้กลางแดด จึงแทบไม่มีความจำเป็นเลย นอกจากนี้การยกใบปัดน้ำฝนขึ้นจะส่งผลให้สปริงยืดตัวออกจนสุด หากปฏิบัติต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน จะส่งผลให้สปริงอ่อนตัวลง ทำให้ใบปัดน้ำฝนไม่แนบสนิทกับกระจกเท่าที่ควร ปัญหาที่ตามมาคือปัดน้ำฝนไม่สะอาด หรือมีอาการกระโดด เกิดเสียงที่น่ารำคาญขณะใช้งาน การดูแลรักษาใบปัดน้ำฝนที่ถูกต้องนั้น ก็เพียงแต่เปลี่ยนใบปัดทุก หนึ่งถึงสอง ปี หรือเมื่อใบปัดเริ่มเสื่อมสภาพ ซึ่งค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนแต่ละครั้งก็ไม่แพงอยู่ที่หลักร้อยบาทเท่านั้น ปัจจุบันสามารถหาซื้อตามออนไลน์ และเปลี่ยนได้เองโดยไม่จำเป็นต้องนำรถเข้าศูนย์บริการ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้น แถมยังถูกกว่าการเปลี่ยนก้านใบปัดทั้งก้านเป็นไหนๆด้วยแหละครับ รู้แบบนี้แล้ว หากจอดรถกลางแดดครั้งต่อไป ก็คงไม่เสียเวลายกใบปัดน้ำฝนขึ้นแล้วนะครับ เกมมี่ทีเด็ด เกมมี่ทีเด็ด